จ้า
เอาครับผมเนาะสวัสดีเอ่อแม่หน่อยนะครับเนาะมาตามตอนทางของอ่าปู่แสนคำเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าคุณแม่ คุณแม่ แม่นแม่นแม่น
พุ่มปูแสนค่ำค่ะมือนี้ก็คือเฮามาจุดมือนี้ก็คือได้
ครับผม อ่า
เออ
เอาเข่งๆไปเลย
เข่งเข่ง
ห้าสายตาแม่เนาะ
ครับผม
อ่าเอา
สามนี่ อันนี้คือของปูแสนค่ำค่ะ มือนี้
ครับผม
อืม
จ้านี่
โอ้
มือนี้
อืมห้าสามสองเด้อ
อ่า
ค่ะ
พี่น้องเด้อ
ค่ะคือสายตาที่แม่เห็น
ครับผม
แต่ว่าแม่บ่ได้ไปคัดกรองบ่ได้ฝันว่าได้หยัง
อ่า
อ่า
ก็คือบ่มัก
เพิ่งจุดเพิ่งจุด
เพิ่งจุดเสร็จเดี๋ยวนี้
อ่า ครับผม
แม่น
<laughs> บ่ทันได้ว่ามักตัวใดแต่ว่าให้ใส่วิจารณญาณเบิ่งว่าแนวทางว่ามันสิเข้าสิออกจังได
อืม
อืม
ก็บ่ฮู้จักคือกันคือเฮาสิ
อืม
ห้าสามสองเหรอสองสามห้าก็ได้
อ่า
จากกก
อ่า
ขึ้นไปเออล่างขึ้นบนบนขึ้นล่าง
ล่างขึ้นบนอ่า
เอ่อ
เฮาก็สิซับตัวนี้เห็นบ่ห้าสาม
อืม
สามห้าสองสามสามสอง
ตัวได้อีกไหม
อ่า
ห้าสามสามห้าสองห้าห้าสองตัดทิมเลย
สองห้า
อืมตัดเลยเหรอแม่มันจะ
<laughs>
เลขที่สิตัดอยู่นี่คือเสียไว้ได้สามห้าห้าสามนะจ๊ะเป็นยังมัก
โอ้บักตัวนี้
โอ้
อ่ามักทั้งเทิงนี่
อ่ะฟังเมืองพิจารณาเอาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
ว่าส้มนี่เป็นร่องรถเนี่ย
เออ
อืม
อันนี้เป็นร่อง แต่ว่าบ่ได้ฝันเด้อ
ครับผม
เนี่ยร่อง
หลังจากจุดธูปมาแม่มักห้าสามบอกง่ายๆห้าสาม
ค่ะ
อ่า
สามห้า
มาเดี๋ยวนี้คณะนี้คณะฮ้อนๆนี่แหละ
อ่า
อ่า
โอ้บรรยากาศ
อันนี้นี่คือเด่นเลยนี่
ค่ะ
เด่น นี่คือพุ่มปูแสนค่ำเฮา
ครับผม
คือเฮ็ดสดๆร้อนๆมื้อนี้คือว่ามาถ่ายทำมื้อ
อ่า
หลังจากจุดไปเมื่อกี้นี่
นี้ค่ะ ค่ะ เนี่ย แต่ว่าบ่ฮู้ว่าแอดมินสิเห็นตัวใด
โอ้
อ่า
มันก็คุ้มเครือ
อืม
ครับผม
ก็เห็นเห็นอยู่
ก็เลยสรุปให้แล้วแม่หน่อยเพิ่นก็เลยเอาตามสายตาแม่
นี่
อ่า
หน่อย
สายตาแม่หน่อยค่ะ
ได้
สายตาแม่หน่อยเห็นว่าจังซี่
อืม
อ่า
ครับผม
โอ้แล้วก็จับชุดเด่นให้พร้อมแต่ว่าเพิ่นท่านได้ไปไปเสี่ยงเมืองเด้อพี่น้อง
นี่ ประจับ บ่ทันได้ฝันค่ะ
เอฟ ซี
จักหน่อยก็สิมีแนวทางของมันยาคำแก้ว
โอ้
อ่า
ว่าสรุปคือฝันดีฝันบ่ทันได้ว่า
โอ้ยงวดสุดท้ายคงสุดท้ายเมื่อกี้นี่หนึ่งหกหนึ่งเก้าเนาะถ้าเป็นผู้ใดกลับหัว
ค่ะโค้งสุดท้ายก็คือ จ้ะ
เพิ่นให้มาแค่หนึ่งหากับหนึ่งหกคงสุดท้ายนะ
เพราะว่าสิจัดโค้งสุดท้ายของยาคำแก้วมื้อนี้เลยเห็นนะ
โอ
อื้ ม
เพราะว่าคันได้ออกมาแล้วมันบ่เสียเวลาหลายสินะ
ครับผม
อืม
โอ้ยาคำแก้วก็จุดไปแล้วเนาะ
ค่ะ
จุดไปแล้วเด้อพี่น้องยาคำแก้วเนาะ
อืม
อ่าต่อจุดไปโดนแล้วล่ะก็สิฟันแล้วล่ะก็เตรียมไปเสี่ยงมือล่ะคิดว่า
นั่นอีกแล้ ว
นั่นล่ะเขียนตัวนี้ขึ้นมาอีกแล้วดิ
อืม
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 <laughs>
มันได้ว่าก็ว่าตัว
อ่าตาม
อ่า
เออ
เขียนบัตรแรกเลยนะแม่เนาะ
นะ
อืม
ที่ได้น่ะหนึ่ง
อ่า
แปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์ของยาข้ามแก้วนะครับเด้อพี่
ค่ะยาข้ามแก้วค่ะ
อื
น้องเด้อ
ม
เนี่ย
อืม
อืมอืมอืม
ขันมักอีนี่นะมักศูนย์แปดแปดศูนย์เพราะว่าส้มหนึ่งแปดแปดหนึ่งนี่เอาหนึ่งแปดแปดหนึ่งก็เอาเรียกรถมหาเฮงอีกสบาย
อ่า อืม
เออ
ใส่แต่แปดหนึ่งแปดหนึ่งไว้
เออ
เบิ่งเนี่ย
เพิ่งออกไปก็มี
ไม่ไปจับมือที่เราเนี่ย
เออ
ทั้งทั้งแปดหนึ่งทั้งอ่าหนึ่งศูนย์
หนึ่งเอ่อทั้งหาเก้า
อ่า
เงืดเอ้
อยู่หันแม่นเบิดเนี่ย
ว่าสิเขียนแปดหนึ่งหนึ่งแปดไปเขียนแปดหนึ่งแปดหนึ่ง
โทษไงจอดอยู่โน่นน่ะ
<laughs>
เอาบ่ห้องดอกมื้อนี้
เออบ่บ่มีห้อง
เอาคันนี้มาบ่มีห้อง
เออ
จอดตากแดดก็บ่ห้อง
เนี่ย
แต่ห้องผิดสังเกตรถ
เพราะว่าว่าสิว่าหนึ่งแปดแปดหนึ่งมันใส่แต่หนึ่งแปดหนึ่งแปดเพราะว่า
อืม
เนี่ยมันสิอัดเป็นศูนย์แปดหนึ่งเนี่ยเนี่ยคลองใจตัวนี้นะเดี๋ยวนี้
อืม โอ้อาจจะเอ่อจากข้างใต้ขึ้นข้างเทิง
อืม
ค่ะบัดนี้มันสิเป็น้อันศูนย์แปดหนึ่งจังสินะก็สิว่าเลขรถมหาเฮงไปยังเข้าไปว่าแต่แปดหนึ่งแปดหนึ่งงึดคือกัน
โอ สิมาอีกบ่แม่
จังว่าเนี่ยให้เน้นอันงวดที่แล้วเฮาว่าไปอันบ่เฮาว่าแต่แปดศูนย์ศูนย์แปดบัดนี้มันมาแปดหนึ่งหนึ่งแปดที่บัดเนี่ย
ครับผม
โอ
มันมาเลขรถมหาเฮงเพราะว่ามันฝันเกี่ยวกันอีกนะ
้
อื
อืม
ม
ขนาดปากเว้าว่าแปดหนึ่งหนึ่งแปดไปเขียนแต่แปดหนึ่งแปดหนึ่งแล้วว่าซั่น
อื
อืม
ม
เนี่ย
อืม
บางนึงมาบางนึงมาทั้งสามตัวบ่
มาทั้งสามเลขรถมหาเฮงกะ
หนึ่งแปดห้าเก้า
ค่ะ
อ่า
มันก็มาเมื่อกูตัว
คันนี้ดิคันที่ขี่มานี่
แค่นี้ก็ออกเคลื่อน
จ้ะ อันนี้ก็
สามตัว
อ่าห้าแปดก็ออกไปแล้ว
เออหนึ่งแปดห้าเก้านี่
เนี่ย
อืม
อันนี้เพราะว่าถ้ามาลดลงเด้มันก็ออกคู่ตัวที่หันเลขรถมหาเฮงหันน่ะงวดที่แล้วนี่
อ่า
อืม
ครับ
เลขรถคันขาวรถ
อ่า
อืม
ขาวของมหาเฮงเนี่ย
เออ
ครับ
โอ้
อืมได้แล้วพี่น้องข้างนึงก็ตึกป่าอยู่
ยังทางใต้ อืมแสดงว่าสิมันนี่ว่าสิมันตัวนี้เนาะสู้ตัวนี้เนาะ
<laughs> โอ้
อาจารย์ว่าขาวมหาเฮงเนี่ย
เฮ้ยยังล่ะโอ้โหโอ้โห
อันนี้มันรถขาวมหาเฮงที่แม่ฝันนั่นน่ะฝัน
ควร เออ นี่นะ
ครับผม
เกี่ยว
นี่ปลาความพี่น้องเอฟซี
เพราะว่า ก็เลยสิเปลี่ยนใจก็คืออย่าสิเปลี่ยนใจขึ้นมาตัวนี้นะคะบัดเนี่ยคือมาหนึ่งแปดห้าเก้าเลย
ฮะ อืม
เฮ้ยเราจะมาหนึ่งแปดห้าเก้า
นะ
นะ
เพราะว่าตัวแปดหนึ่ง
เออ อ่า
ไม่ใช่อะแปดหกสี่หนึ่งเนาะ
แปดหกสี่
ขั้นนั้นน่ะขั้น
ขั้น
โอ้แม่น้อย
ที่ดำน่ะ
เออ
จำได้เลย
เอา
ขั้นดำแปดแปด
เอา
มันห้องได้เมื่อนั้น
หกสี่หนึ่ง
เออแปดหกสี่หนึ่งนี่ขั้นดำหูจักอยู่เนี่ยเพราะว่า
ครับผม
ห้องสิ
งวดนั้นห้องนี่แปดหกสี่หนึ่ง
อื
อ่า
ม
แต่ว่าบัดนี้
อืม
มือเหนียวขั้นขาวมาบัดนี้
อืม
มันสิออกขั้นขาว
<laughs>
เออเพิ่งจะลองเครื่องนั่นดิแม่ไม่รู้
อ่า
เออ
จะว่าขากลับจะไปได้กลับถึงบ้านหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ไม่กับสร้างอะคักเนาะ
เออของแท้
สร้างแท้สร้างว่าเนี่ย
เออ อืม
เออ
เนี่ย
หนึ่งแปดก็หาอ่าไปหาแปดก็ไปแล้ว
ค่ะ
เนาะพี่น้องเด้อ
เออ
เพราะว่าก็
อืม
เลขอยู่นี่ล่ะ บ่ไปไส
อืม
สรุปเอาอยู่ในนี่เพราะว่ามื้อนี้
อืม
มาโค้งสุดท้าย
อ่า
ครับผม
ของยาคำแก้ว
อ่ะ
ของเฮาได้
อ่ะย้ำก่อนหนึ่ง
หนึ่งแปดศูนย์
แปดศูนย์ ย่าคำแก้วหนึ่งแปดศูนย์นะคะ
ครับผม
ค่ะ นั่นยาคำแก้วหนึ่งแปดศูนย์
ครับผม
มือนั่นมาเฮ็ดบัดนี้รถมหาเฮงน่ะแปดหกสี่หนึ่งห้อง
อ่ะ ห้อง
อืม
เนี่ย
จังว่าแต่ว่าแปดหกสี่หนึ่งให้ซื้อรถอันหน้าสามหลังสามรถนั้นลอตเตอรี่มันบ่มาดอกเลขอันเนี่ย
เลขรับเลขรางวัล
ใต้ดินนี่ยังมันบ่มามันสิมา
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ค่ะ
โอ
โอ้้
หยิบสลากกินแบ่งไว้
ค่ะยิบสลากกินแบ่งไว้เลยเนี่ย
ข้าวจวด อืมอยู่ในนี้แหละเนาะแม่เนาะ
เพราะว่าเนี่ย อืม
เออ
เพราะว่ามันสิมาลอตเตอรี่เลยเนี่ย
อืม
อื
ใต้ดินนี่ยังบ่มา
ม
ไปเอาเลย
แนวทางรัฐบาลไทย
แนวทางรัฐบาลไทยไปเลยค่ะอุดหนุนเลยเพราะว่ายิบไปโลดแม่ก็ยิบไปแล้วคือกัน
อืม <laughs> โอ
โอ้
นี่ในหัวใจคือกัน
้
โอ
<laughs>
<laughs> เพราะค้นมัก
เออ
อ่าแม่นเป็นแนวทางแบ่งปันเอฟซี
เออแนวทาง ค่ะเพราะว่าคนมักเด้เพราะว่าอีหยังก็บ่ไม่การว่าเสียใจ
อ่า
อ่า
ในเมื่อเขาตัดสินใจไปแล้วเขามักมันบ่เขา
อืมแม่น
ครับผม
ก็เฮ็ด
อืม
คือตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้าน
อืม
โอ
เขาก็เฮ็ดจังซี่
อืม
้
ไปเลยเฮ็ดอีหยังก็ได้
ค่ะ แม่น
ไม่ให้บังคับเฮา
อืม
อ่า
แนวมื้อนี้น่ะ
ผู้ใดมาผู้ใดชอบเรื่องก็
ค่ะ
ลงทุนเล็กน้อย
ลงทุนเอาเองค่ะ
อืม
<laughs> ก็นี่แหละค่ะ
เอา
ยังได้กับฝากฝากพิจารณาเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
จ้า
เอาตามนั้นแหละพี่น้องเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
เพราะว่าเป็น แนวทางจากแม่หน่อยเพิ่นเนาะพี่น้องเด้อ
นี่ล่ะ แนวทางกับบ่ได้เปลี่ยนแปลงไปหลาย
คือเลขทูปปูคำแก้ว
เอ
เนาะยาคำแก้ว
อย่าคำแก้ว
ยาคำแก้ว
ปูแสนคำเด้อพี่น้องเด้อก็ตามนั้นที่เห็นนั่นแหละพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาเป็น
ผู้แสนคำ
อ่าเอานะแคปสุดท้ายหน่อยนี่เออแคปภาพแคปภาพ
แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ อ่า สอบส่วนตัวเพิ่นก็มีนะพี่น้องเด้อ
แม่น ส่วนตัวตัวไหนก็คือแม่เน้นๆก่อนอ่า
เออ
ส่วนตัวเน้นๆมือนี่นะบัดนี้โอ้
อ่าห้าสามนี่เลย
นี่ละ หาสามสามหานี่ละ
อ่าเพราะว่าจุดถูกได้
อ่า
จ้าที่ทูบได้
อ้าวเดียดเดียดตัวนี้แหละพี่น้องเอฟซี
แต่ว่ากับพ่อได้ บ้านเอาไปฝันเนาะ
อ่า
บ่ทันได้ฝันแต่ว่าขอให้เป็นบุญ
พุ่ง
อ่าเดี๋ยวโค้งสุดท้ายเพิ่นสิกิ้งก้างไปอีก
ขอให้เป็นบน
อ่าสิยิ่งกลาง
จวด
อ่า
ไปหา
จะอยู่ในสรุปเดี๋ยวมาหาให้เพิ่นสิสรุปให้
แอดมินดอก ค่ะ
ครับผม
งวดที่แล้วสิบหกเด้
ว่า
อืม
ขอฝันก่อนนะเพราะว่านี่บ่ได้ฝันนะ
หกเป็นเก้า
ครับผม
แต่ว่าหนึ่งแปดศูนย์ฝันแล้ว
อ่า
อ่าหนึ่งแปดศูนย์ฝันแล้ว
มันสิเป็นห่วยแปดศูนย์ศูนย์แปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดรถนะเอาอยู่นี่
อืมค่ะ
ครับผมก็มีสำนักนะแม่เนาะ
จ้ามีซ้ำนี่
เลขหน่อยชุดได้อพี่น้องเด้อ
โอ้ค่ะ
คือตัดไปเลยนะ
อ่า อ่า
เน้นล่างได้นี่
เน้นล่างอย่างเดียว
เน้นล่าง
แปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดศูนย์ศูนย์
อืม
อืม
แปดเน้นล่างค่ะ
อืม
ครับผม
เพราะว่าฝันได้แล้ว
อืม
เพราะว่านี่ห้าสองสามนี่
อืม
บ่ทันได้ว่า
ครับผม
ขอให้ฝันซะก่อน
อ่าให้ฝันซะก่อน
คันฝันสิแกล้งหาเกียบทันทีนะคะ
โอ้ค่ะ
ครับผม เดี๋ยวมือสรุปแอดมินก็จะได้ดำเนินการให้
ค่ะ ว่าสิ
คุณ
อืม
ส่งไปให้เกียบ
แม่เพิ่น อ่าเพิ่นสิเน้นตัวใดย้ำตัวใด
ว่าอันใดอันใดจังซี่นะจ๊ะ
จะรอติดตามไปนำกันเด้อพี่น้อง
เพราะว่าอันนี้มันเป็นบัดนี้เป็นสองสามห้าสองห้าสามจังซี่นะ
เออ
อืม
หรือว่าผู้ใดอาจจะมักหาสองเดียดอยู่แล้วกับบ่เป็นหยัง
อ่า
พิจารณาแต่ว่าส่วนตัวแม่หน่อยคือเพิ่น
<laughs>
เพิ่นมักหาสามเลขชุด
ห้าสามสามห้า
เออ
นี้ว่าซั่นเถาะที่จุดมือนี่
ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นพ่อเสาเกิดของเกียบอีกเกียบกับ
อ้าว
อืม
มักเด้
โอ
อ้
อ๋อมันืมีตัวนี้
ม
เฮ้ยพศเกิดเจี๊ยบไหม
อืม
โอ
อื้ม
สองห้า
อืม
ข้างล่างมั้งแม่
สองห้าสองสามอืม
เอ อเมียดีๆจังนี่โอ้เรา
นี่แหละ พศเกิดเจี๊ยบน่ะ
อ
บอกแอดเพิ่งคิดพอ
อ๋อจำได้ดีนะ
ืม
โอ้หรือว่าสิมางวดนี้แม่
อืม
<laughs> คนในหัวใจเนาะ
อืม
เออขอให้เฮงๆไปด้วยกัน
เออ
เอ้แม่หน่อยจะว่าผ้า เอฟ ซี รวยงวดนี้ละคุณว่า
จ้ะเพราะว่าเป็นพ่อ
อืม
โอ
สอเกิดของเจี๊ยบ
ค้รับผม
ของแอดมินของเฮา
เออ
ครับผม
เพราะเป็นดวงดวงดวงเจี๊ยบสิขึ้นไง
อืม
โอ้สาธุสาธุค่ะแม่ปังปังปังด้วยกัน
จ้ะเนี่ย
อืม
จ้ะ
อ่าแต่ว่าตัวเด่นคือเป็นหาสามสามหาเนาะ
เออ
เอา
บ่
เออ
ไปยิบลองมือเด้อ
หันก็แล้วแต่สิใส่วิจารณญาณ
อ่า
อืม
กัน
พิจารณญาณดูนะคะ
อืม
ค่ะ
อ่า
เอา
สาธุ
เอา
ตามนั้นครับผม
อ่าถ้าคิดว่าไอ้พวกป้าเธอ้
โอ้ โอ พูดเด้อพี่น้องเด้อ
ได้แนวทางแล้วก็ได้
อ่ะ อ่า
ป้าโธ
ตัวบักไงได้อพี่น้องเด้อ
โอ้โห โตบักใจเลย
เจ๊ดังไฟเพื่อเดียวสนะ
เอาตามนั้นตามนั้นครับผมเนาะ
โอ้โหโอ้โห โอ้
อืม
อืม
พวกน่ะเอาเฮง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 ทุกสิสิมันแล้วมื้อนี้มาเฮง
อืมเอา <laughs>
อ่าแนวทางอาจจะเฮงไปไม่หน่อย
เอออืม
เอฟ ซี เอาสำหรับคลิปนี้แล้วกันเด้
ครับผมขอให้มีโชคมีชัยแบ่งกันนะครับเด้อ
อ มีโชคมีชัยไปด้วยกัน
ของพ่อเสิร์ช
สวัสดีครับ
โอ้